I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเที่ยวชม ทุ่งดอกทานตะวันนะครับ แต่ว่าครั้งนี้นะครับ ผมจะพาไปแค่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ ก็คือทุ่งดอกทานตะวันเนี่ยจะอยู่แค่ปทุมธานีนะครับ
Okay.
ก็น่าจะอยู่ในอำเภอ ลาดหลุมแก้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไม่รอช้านะครับ ไปกันครับผม ไปกันครับไป ตอนนี้นะครับผมอยู่บนถนนราชพฤกษ์นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ช่วงนี้เวลาผมไป จังหวัดปทุมจังหวัดนนท์ นะครับ หรือว่าเพื่อออกอยุธยา นครสวรรค์เนี่ยผมก็มักจะมาใช้ เส้นถนนราชพฤกษ์นะครับ ในการเดินทาง เพื่อเลี่ยงรถติดนะครับ ในตัวเมือง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถนนราชพฤกษ์ก็ไม่เบานะครับ รถหนาแน่นมากยิ่งขึ้นยิ่งช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ย ก็บางทีก็ต้องบอกว่าไม่ต่างจากในเมืองเลยทีเดียว สำหรับภูมิอากาศวันนี้ต้องบอกว่า ท้องฟ้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ เนื่องจากอาจจะเป็นทั้งสองสาเหตุนะครับสา สาเหตุแรกก็คือ ที่มาจากฝุ่นค่า พี เอ็ม นะครับ สองจุดห้า อีกอันหนึ่งก็คือที่บอกว่ามันมีฝนตกลงมานะครับ ท้องฟ้าก็จะครึ้มๆหน่อย นะครับ เนี่ยถนนนี่ก็เพิ่งหยุดตกไปนะครับ แต่คาดว่าคงตกไม่เยอะ ก็ดูแล้วมันออกสีทึบๆก็คือเป็น สีหลังจากที่ฝนตกลงมานะครับ แต่เราก็ขับขี่ไปได้ครับผม ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมไปทำคลิปนะครับ ทุ่งดอกตะวันให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้นะครับเนี่ย เป็นซอยที่อยู่ข้างโรงงานนะครับ บริษัท ซี พี แรม นะครับ
Okay.
ก็เลี้ยวเข้าซอยมาในนี้ เดี๋ยวทุ่งดอกทานตะวันเราจะอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราให้รถใหญ่ไปก่อน นี่นะครับ ซี พี แรม ศูนย์กระจายสินค้าและคลังเย็น อ๋อแสดงว่าเขาเป็น คลังเกี่ยวกับพวกสินค้าประเภทเย็นๆแน่เลย ผมเห็นแล้ว ทุ่งดอกทานตะวัน นี่นะครับซ้ายมือผม เดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าไปข้างใน โอ้นี่เต็มเลย สวยงามนะครับ ต้องบอกว่าตรงจุดนี้เป็นจุดพื้นที่ของ บริษัท ซี พี แรม เขานะครับ จักรยานยนต์ก็จอดกันจุดนี้นะครับ อ่ะถึงแล้วเดี๋ยวผมพา ท่านผู้ชมไปรับชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงนะครับ ทุ่งดอกทานตะวันนะครับด้านหลังผม ก็เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมกันนะครับ ก็เป็นของทางบริษัท ซี พี แรม นะครับ เขาก็ร่วมกับลาดหลุมแก้วนะครับจังหวัดปทุมธานีเนี่ยเขาก็ทำบอกว่าเพิ่งทำนะครับเป็น ปีหรือสองปีเนี่ยแหละ นะครับ ก็อ๋อเป็นครั้งที่สองนะครับนี่ชื่องานว่าทานตะวันสะพรั่งทั่วระแหงครั้งที่สอง ก็เท่าที่ผมทราบนะครับเขาจะเปิดให้บุคคลทั่วไปเนี่ย เข้ามาถ่ายรูปมาชมความงามของดอกทานตะวันได้นะครับตั้งแต่วันที่สี่ถึงยี่สิบนะครับ หรือผมว่าก็อาจจะจนเมื่อไหร่ที่ดอกทานตะวันเขาโรยอะครับ ป่าเดี๋ยวเราไปเดินรับชมกันนะครับ ต้องบอกว่าเขาปลูกไว้เยอะนะครับเนี่ย สุดลูกหูลูกตา ผมให้ดูภาพรวมๆนะครับเนี่ย นี่นะครับ ต้องบอกว่าเยอะมาก ถ้าท่านใดมาถ่ายรูปดอกทานตะวันก็ไม่ต้องไปถึงสระบุรีลพบุรีแล้ว ก็อยู่ใกล้ๆนะครับท่านใดที่อยู่กรุงเทพก็มาที่นี่ได้นะครับที่ปทุมธานีนะครับ ออยู่ตรงบริษัท อ่า ซี พี แรม นะครับ อันนี้เป็นสำหรับโซนด้านหน้านะครับต้นยังไม่ใหญ่มากก็เพิ่งออกดอกนะครับ สีสันกำลังสดใสนะครับเนี่ย อ่ะนู่นนะครับดู ดูกันเอาเองนะครับ เยอะมาก อ่าอันนี้เป็นดอกใหม่นะครับนี่ ก็ยัง เหลืองสวยงามนะครับ นี่ท่านใดไม่เคยเห็นนะครับดอกทานตะวันใกล้ๆผมก็ ถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อ่านี่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะครับว่าเขาปลูกไว้เยอะขนาดไหน ต้องบอกว่านู่นนะสุดลูกหูลูกตา หลายไร่มากนะครับเนี่ย เยอะ โซนด้านหน้านี่จะเป็นต้นใหม่นะครับนี่เพิ่งออก อืม ก็ตามผมชมนะไปนะครับนี่ นี่ก็แปลงหนึ่งนี่เขามีทางเดินตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งนี้อีกครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เยอะมาก อ่ะผมพาเดินทัวร์ นี่นะครับ นี่ครับก็มีคนมาเที่ยวชมนะครับ ชมดอกทานตะวันนะครับ ก็มาได้มากันได้นะครับ ทุกเพศทุกวัยนะครับเนี่ย สุดลูกหูลูกตา นี่ ยังไม่หมดนะครับเนี่ย นี่ก็เขาแบ่งเป็นแปลงๆนะครับ แล้วก็นี่อีกโซนด้านหลัง นะครับ อืม ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ นี่มาจนถึงตรงนี้ อันนี้เป็นต้นเก่าแล้ว นะครับนี่ตรงนี้เริ่ม โรยแล้วนะครับ เริ่มเฉาแล้ว เป็นยังไงบ้างครับคลิปสำหรับคลิปนี้ ผมนะครับทศ XMAX Story นะครับ ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมารับชมนะครับ ก็ทั้งชมทั้งเที่ยว สถานที่นะครับทุ่งดอกทานตะวันนะครับ ที่อยู่ในอำเภอ ลาดหลุมแก้วนะครับ ก็ถ้าท่านใดจะมานะครับมาได้ครับ เขาจะอยู่ทางประตูด้านข้างของบริษัท ซี พี แรม นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ หรืออาจจะไปจนกระทั่งนะครับ คือดอกทานตะวันเขาจะโรยลงไปนะครับ ก็เชิญชวนนะครับมาเที่ยวถ่ายรูปกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับ ผู้เข้าชมใหม่ทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันหน้านะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ